สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 24 เมษายน 66 คุยกับผมกิตติพงษ์เช้านี้นะครับ เรามาดูภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมืองสั้นๆ จากสงครามซูดานที่สู้กันระหว่างสองนายพลเพื่อแย่งชิงอำนาจ ที่จะให้มีการเลือกตั้งอีก 2 ปีข้างหน้านั้น ผู้หนุนทั้งฝ่ายทั้งรัสเซียทั้งอเมริกา เพราะผลประโยชน์ เพราะซูดานให้รัสเซียเข้าไปตั้งฐานทัพ นี่คือสิ่งที่อเมริกากลัวและต้องเข้าไปแทรกแซง เพราะมันมีเหมืองทองคำที่รัสเซียก็ได้ไป อย่าลืมนะครับ แถบแอฟริกามีทั้งแร่สินแร่ต่างๆ และทองคำมากที่สุดของโลกอยู่ นั่นแหละคือเหตุผล ผลประโยชน์ของตะวันตก และก็ของตะวันออก โดยเฉพาะผู้นำใหม่คือกลุ่ม BRICS BRICS ชัดเจนครับ บราซิล รัสเซีย อินเดีย China และก็เซาท์แอฟริกา นี่คือภาพรวมครับ หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวและใช้สกุลเงินท้องถิ่น ไม่พยายามไม่ใช้สกุลดอลลาร์จะไม่ต้องแปลกใจครับ บางประเทศนั้นแต่สกุลดอลลาร์ยังไงก็ยังเป็น ของสิ่งที่ทุกคนยังต้องใช้อยู่ เพราะสกุลท้องถิ่นยังไม่มีใครสถานะขึ้นมาได้แม้แต่หยวนดิจิตอลก็แล้วแต่ แต่ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายปี ฉะนั้นโดยภาพรวมตัวดอลลาร์ก็ยังเป็นตัวที่ทุกคนยัง fluctuate ในการเก็งกำไรอยู่โดยเฉพาะhedge fund กลับมาดูตรงนี้ครับ สติเราต้องดึงกันกลับมาลงทุน เพราะปัญหาต่างๆเฟด ในต้นเดือนหน้าก็คงต้องขึ้นดอกเบี้ย 0.25 อีกครั้งหนึ่ง และจะ maintain ต่อไปได้หรือไม่ ในเมื่อเรื่อง recession inflation fear นั้นมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ มาจาก commodity คือ oil น้ำมัน แล้วก็สินแร่ต่างๆ และ agriculture 3 sector นี้นะครับที่ทำให้ maintain ของ inflation ยังมีอยู่ ท่ามกลางวิกฤตต่างๆ และยังแก้ไม่ได้หรอกครับ ขณะที่ราคาน้ำมันกำลังทะยานขึ้นไป อีกรอบหนึ่งในครึ่งปีหลัง โดยการ cut output ของ OPEC 3.6 ล้านบาร์เรลต่อวัน และรัสเซียเองก็จังหวะ pricing กำลังจำขึ้นมาที่ทางยุโรป cap เอาไว้ที่ 60 ดอลลาร์ แต่ตอนนี้อยู่ที่ 78-80 เหรียญต่อบาร์เรลในเวสเท็กซัสชัดเจน รัสเซียก็ต้องปั๊มขายเพิ่มมากยิ่งขึ้นแน่ เป็นจังหวะที่หยุดยั้งรัสเซียไม่ได้หรอกครับ ในเมื่อรัสเซียมีอาวุธในเรื่องของน้ำมันและ agriculture คือสินค้าเกษตร ฉะนั้นไม่แปลกใจสินค้าเกษตรก็ทะยานขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่คือภาพผนวกรวมจริงๆของ Macro Outlook เรามาดูให้ดีครับ จากตรงนี้นะครับ เป็นจังหวะต้นไตรมาส 2 จะเป็นการรอ earning result ต่างๆ ที่จะออกมาในเดือนนี้และต้นเดือนหน้านั้น จะเห็นชัดเจนว่าจะต้องเก็บ accurate sector อะไร และปัญหาหนักครับในเรื่องของ Semiconductor Microchip ที่อเมริกาแทรกแซงและบีบบังคับจีนไปอยู่มุมหนึ่ง จีนถึงต้องก่อตัวเองและสร้างอาณาจักรเอง ฉะนั้นจะเห็นกัน get out ออกมาคือไหลออกมาจากทุน supply chain ต่างๆ จากประเทศจีนมาสู่อินเดียก็ดี โดยเฉพาะ Apple ต่างๆ mobile แล้วก็ MacBook แล้วก็มาสู่ Southeast Asia คือตะวันออกเฉียงใต้นั้น แน่นอนครับ มีทั้ง เวียดนาม ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย และก็ฟิลิปปินส์รวมทั้งสิงคโปร์ที่เป็น trading firm นี่คือภาพรวมครับ จะเห็นเงินทุนไหลบ่าออกมาลงทุนในแถบนี้ เป็น bull market cycle อีกรอบหนึ่งในครึ่งปีหลังจากนี้เป็นต้นไปก่อนที่จะเริ่มต้น 2024 ซึ่งเฟดนั้นต้องยอมรับว่าเกิด recession soft landing แล้วยุโรปเองอาจจะเป็น hard landing อยู่ก็หรือจะเป็น soft landing แต่คือ recession เทรนด์ดอกเบี้ยก็คงต้องลดในปีหน้า นี่คือภาพผนวกของอุตสาหกรรมต่างๆ ที่การลงทุนจะเริ่ม participate และเกิดขึ้นอย่างจริงจังๆในครึ่งปีหลัง อาจจะเป็นปลายไตรมาส 2 นี้เข้าสู่ต้นไตรมาสที่ 3 ต่อเนื่องไปตลอดสิ้นปีนี้ นี่คือภาพรวมนะครับ เมื่อมาดูภาพผนวกของการลงทุนชัดเจนครับ ต่อให้ banking ที่จะมีล้มละลายในอเมริกาต่อเนื่อง ก็แบงก์อาจจะเหลือแค่ 6 แบงก์หรือ 10 แบงก์จาก 4,000 แห่งนั้น เป็นสิ่งที่ทุกคนวิเคราะห์กันเอาไว้ เพราะมันจะเกิด crisis จะเกิด debt ceiling แล้วก็ default ไม่มีเงินทุนที่จะใช้หนี้สินได้ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ซึ่งกำลังทุ่มงบมหาศาลโดยโจไบเดนและหวังที่จะเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งในปีหน้า แข่งกับโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งประชากรของอเมริกันที่ผลสำรวจออกมานะครับ 38%เบื่อหน่ายทั้งสองคนไม่มีตัวเลือกอื่นหรือ นี่คือภาพรวมกลับมาดู แถบภูมิศาสตร์แถบนี้ทั้งหมด และประเทศไทยที่จะมีเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมในเดือนหน้า เหลืออีกไม่ถึง 3 อาทิตย์นะครับเหลืออีกประมาณ 20 วัน หากวันนี้ก็จะเหลือ 19 วันเข้าสู่โหมดเลือกตั้ง มันชัดเจนแล้วครับ ไม่มีแลนด์สไลด์แน่นอน และจะต้องเป็นการร่วมรัฐบาล และใครต้องมาดูว่าถูกสุดท้ายอาทิตย์สุดท้ายจะถูกดึงและตึงลงไปว่าจะต้องเลือกข้างของภาคประชาชน ว่าจะเอาแบบไหน เอาความสงบหรือความวุ่นวายเกิดขึ้นอีกฉะนั้นต้องให้เลือกระหว่างพรรคฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันที่มีอยู่ 5 พรรคอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็คือภูมิใจไทย รวมไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์และชาติพัฒนา นี่คือภาพรวมนะครับ ซึ่งโพลต่างๆ ถ้าสำรวจจริงๆ ผมเชื่อถือในเรื่องของโพลของความมั่นคง ประมาณ 250ถึง260 สำหรับรัฐบาล แต่พรรคฝ่ายค้านจะได้แค่ โดยเฉพาะเพื่อไทยรวมกับก้าวไกลก็คงได้ไม่เกินแล้วครับ จุดนี้แหละครับ 220 บวกลบขึ้นมาไม่เกิน 230 นี่คือชัดเจนครับ เพราะพรรคเยอะมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ เป็นจังหวะแล้วครับ ไม่ถึงเวลา 3 อาทิตย์ เราต้องเลือกลงทุนให้ดีนะครับ sector ที่จะต้องเกิดขึ้นแน่ ๆ และดีต่อเนื่อง หลังจากการตั้งรัฐบาลในกลางเดือนสิงหาไปแล้ว แน่นอนครับ กระตุ้นเศรษฐกิจนโยบายและการเปิดเมืองของจีนนั้น การท่องเที่ยวมากมายมหาศาลมีไม่ต่ำกว่า 25-30 ล้านคนปีนี้ และก็จะเป็นตัวบทบาทกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคส่วนของการท่องเที่ยวฉะนั้นกลุ่ม sector ที่เป็นท่องเที่ยวจะได้ประโยชน์ในระยะ 2-3 ปีนี้เป็นต้นไปที่จะฟื้นชีพขึ้นมากลุ่มโรงแรม กลุ่มอาหารก็แล้วแต่นี่คือภาพรวม แต่ด้วยยั่งยืนจะเป็น กลุ่มพลังงานครับ Energy ยังไงก็ต้องเติบโตแกร่งขึ้นมา ฉะนั้น จังหวะคอนโซลสะสมอยู่ให้ดีนะครับสผเอย PTT OR เอย ท็อปเอยแล้วก็กลุ่มปิโตรเคมทั้งหมดที่ซาอุดิอาระเบียลงทุนในประเทศไทยมากมายมหาศาล 3 แสนล้าน อีก 3 แสนล้านก็จะเข้ามา ดึงไทยให้เป็น top 3 ในอาเซียน ที่เป็น Southeast Asia ส่งออกน้ำมันและแก๊สไปภูมิภาคแถบนี้ทั้งหมด เราก็จะมีแต่ได้ก็ได้ เป็นจังหวะละครับโดยเฉพาะกลุ่มสินเชื่อแบงก์ยังไงก็ต้องมีกรุงไทยโดดเด่นที่สุดในขณะนี้ โอกาสทะลุไปถึง 23-25 บาท ภายในสิ้นปีนี้มากเลยเพราะ digital currency และเกิดใช้แอปต่างๆ ซึ่งเป๋าตังเป็นแอปที่กรุงไทยได้ก็ได้ตั้งแต่ภายใต้รัฐบาลชุดท่านนายกประยุทธ์ แล้วก็ sector อื่นๆ ที่จะเกิดขึ้นในกลุ่ม healthcare และกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์ที่shortage subprime อยู่ จะเป็นแหล่งดึงดูดได้ และทุกคนมาตั้งถิ่นฐานแข่งกัน โดยเข้ามาแน่ Apple มาแน่นอน MacBook แล้วก็บริษัทจีนที่ผลิตรถยนต์อันดับ 4 ก็เข้ามาอีกแล้ว EV car ทุกคนยังไงก็ต้องใช้แหละครับ แบตเตอรี่เอ่ย supply chain เหล่านี้ แล้วก็อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า อุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ และ mobile smartphone ระบบ 5G แข่งขันกันสูง ต้องใช้เซมิคอนดักเตอร์ทั้งนั้น เป็นจังหวะแล้วครับที่ประกาศ e a r n i n g อ่อนๆ ออกมา correct ลงมาเป็นจังหวะเรื่องค่าเงินไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ ยังไงมันกระทบ แต่เมื่อการ สั่งซื้อเพิ่มมากยิ่งขึ้นในครึ่งปีหลัง จนถึงปีหน้าฮาน่า เดลต้า KCE แล้วก็คาวคอมคาวคอมกับฮาห้าได้ประโยชน์สำหรับ MacBook ที่จะเข้ามาในสิ้นปีหรือต้นปีหน้าฮาน่ากับคาวคอมเพราะสั่งซื้ออยู่แล้ว นี่คือภาพรวม ฉะนั้นเก็บให้ดีนะครับ คอนโซลรอบนี้เป็นจังหวะสุดท้ายแล้วล่ะครับ ที่ต้องซื้อสะสมและทดสอบ SET Index น่าจะเบรกอยู่ตรงนี้แหละครับ 1,650 ถึง 1,680 จุดใน first quarter ครึ่งปีแรกนี้ แล้วค่อยดู second half ในครึ่งปีหลังนี้ จะเงินทุนไหลเข้ามา overweight ในตลาดหุ้น emerging market แน่นอนว่าเป็น bull cycle อีกรอบหนึ่งจนถึงกลางปีหน้า ปลายปีหน้าเป็นต้นไป นี่คือภาพรวมอุตสาหกรรมทั้งหมด 1,750 จุดในครึ่งปีหลังเป็นสิ่งที่ทดสอบได้แน่ ๆสำหรับตลาดหุ้นไทย เลือกลงทุนให้ดีนะครับ ตัดสินใจเลยครับ สวัสดีครับ